เดี๋ยววันนี้เรามาทำภารกิจเกี่ยวกับปูปู สวัสดีครับ พบกับ Bank Society นะครับ วันนี้เรามาทำภารกิจเกี่ยวกับปูปู นี่คือวิธีการใส่เหยื่อดักปูนะครับเราได้เหยื่อมานะครับ นี่นะครับก็คือจุดใส่เหยื่อนะครับ แล้วก็ใส่ไปที่ล็อกของรอบ เออ นี่ครับแล้วเราก็ล็อกนะครับ รอบครับปึ๊บ นี่ตอน โยนลงไปในบ่อแล้วท่านอยู่แนวนี้ตลอดนะครับ เรียบร้อย
Few moments later.
อันนี้ไม่เข้านะครับ เฟล นี่ก็คืออีกจุดนะครับ อ่ะเรามาดูกัน อ่าเข้าครับเข้าตัวนี้เข้า
เฮ้ย
นี่ครับนี่ครับ น่าจะปูไข่ครับตัวนี้โอ้โหตัวใหญ่
ใส่ทำนี้เลย
ไซส์กำลังใช้ได้ครับ รอบเรามีไหม เออเข้าเหมือนกันครับรอบนี้ นี่มา
เอาแล้วไม่มีอ่ะ
มีครับปลา
ทองแดง แล้วต้อง ให้เป็นอ่ะตะแคงเดี๋ยวมันก็ลง
อ๋อมันตายลงเอง
อ่าอันนี้ขึ้น
ไอ้มันตายลงอันนี้ก็จุดต่อไปครับ
ดูกัน
อันนี้ก็เข้ากันครับ แต่ตัวเล็กครับไปนิดเดียว
เล็กปล่อย
ปล่อยครับ
ถ่ายรูปหน่อย
อ่าเนี้ย
มาอันนี้จุดหนึ่งนะครับเรามาดูกัน ตัวนี้เข้านะครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ
ได้ก็ได้
น่าจะเป็นตัวผู้ไหมป๊า
โอ้ โอ้กล้าม
ใช่ไหมอ่าปูกล้ามมันนี่ปูกล้าม
กล้าม อ่าไป
ทำไมต้องแยกถังด้วยปะ
อ่ะใส่ลงพร้อมกัน
เมื่อเราจับปูได้นะครับเราก็แยกถังใส่นะครับเพราะรวมกันไม่ได้เดี๋ยวมันจะหนีบกันครับ ดึงมา
ขึ้นนี่ขึ้นขึ้นบานี่ขนาดนี้
อันนี้คือไซส์ของปูเล็กนะครับเป็นการกะระยะ เชือกมัดปูถ้าปูใหญ่ก็ นี่ครับประมาณคอครับ
อืม
เออ กดมันก็ต้องให้เร็วครับ มันแยกมานะ กดนิ้วกดก็ได้กดให้แน่นนะอย่าไป แล้วก็เหยียดออก
อืม
แต่แต่ตอนนี้จับจับได้แต่ตอนนี้ไม่ได้
ทำไมฮะ
เพราะกล้ามเนี่ยแต่แต่เรากดแน่นแล้วมันไม่นะจับปั๊บ นี่นะ ดึงก่อน ดึงให้แน่น ดึงให้แน่นเลยดึงขึ้นมาก่อน
ดึงขึ้นมา
ดึงเลยยกขึ้นมาก็ได้ แล้วก็เคาะอีกที ให้แน่นไว้ตัวเนี้ยเดี๋ยวมันหลวมมันจะ ดึงปุ๊บแล้วก็ยกขึ้นมา
เรียบ
อ๋อเนี่ย
ทะเล
เรียบร้อย
เนี่ยเราจับดู อยากจะรู้ปูไข่ไม่ไข่
ดูยังไงคะ
ปิ้งให้ดูหลังตูดมันนะ เนี่ยนะเอานิ้วมันเราไม่ได้ไปแกะมากมายเอามือลูบไป ปั๊บดู
อ๋อ
เห็นไข่ไหมเห็นไข่ไหม
เปิดเปิดอ่า
สีส้ม
สีส้มมันเนี่ยไข่
เปิดดูไข่ในกระดอง
อ่าใช่อย่างนี้ก็ทำเพื่อปูไข่
ใส่สองขีดนะครับ
อืม
คืออีกไม้ครับ อ่า นี่ไม่เข้าครับ
มีกดเหยื่อ แกะเป็นไหม
นี่ครับ
แกะขึ้นมา พอตรงนู้นเนี่ยดึงออกแล้วก็ลูดเหยื่อโยน อ่าเป็นเป็นอาหารมา มีไหม
อันนี้มันเข้าครับผม
เออไข่ แล้วปูไข่แล้ว อ่าก็แกะแกะไงเปิดเด็กกว้างแล้วก็เปิดทางนี้แต่ค่อยเคาะ
อ่า
ไข่ เอาเหยื่อออกก่อนเหยื่อออกหมดเลย เห็นไหม
อันนี้ไม่มีครับ
นี่เหยื่อหมดรั่วแล้วเนี่ย
อูตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
เนี่ย
นี่ปู
มามา มาดิมา
กล้ามครับ
ตามตัวไปเลยเลยได้ ใช่ ดึงเออดึงแล้วก็จับเนี่ยจับตัวข้างๆแล้วก็ค่อยๆขยับ นะโอ้สายเบลเลอร์เลยตัวนี้
ตัวนี้นะครับประมาณ สามถึงสี่ ขีดนะครับ
สองขีดครึ่ง สองสามชาย
ประมาณสองขีด
ชายเขาบอกที่ว่า
ตัวนี้สามขีดถึงสี่ขีดนะครับ นี่ตัวเล็กนะครับเดี๋ยวเราปล่อยคืนบ่อครับไปแล้วนะครับ
ไปก่อน
เรามาดูอีกหมายนะครับ โอ้ได้สามตัวเลย รอบนี้ดีจังครับ ยอดสุดยอด ดีกูด แต่ดูไซส์แล้วนะครับเราจะใช้ได้แค่ตัวเดียวอีกสองตัวเล็กๆนี่เราปล่อยคืนสระ ไปนะครับ
ปล่อยอย่าเพิ่งปล่อย เดี๋ยวไม่เข้าใจ
เชือกเชือกกล้าม ใช้ได้ ได้กล้าม แล้วก็ดึงแล้วอย่าพูดดึง นั่งนั่งนั่ง จับจับจับวัดระดับเชือกก่อน วัดระดับนี่นะ ไปไปดึงมาเลย ดึงดึงดึงเนี่ยอย่าอย่าไปหน้ากามมันนะดึงให้ตรงตรงแล้วใช้ได้ปะเออพอแล้วเอาปล่อยปล่อยเลยปล่อยเชือกแล้วก็มือสองมือดึงดันกล้ามจับลงไป ไปข้างเลย โอ้ทีแล้วนะ ใช่ป่ะ นี่ ต้องหันไหมต้องหันไป ดึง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 ตึงยังตึงเลยดึงให้ตึงเลยดึงให้แน่นอ่าแล้วเสร็จแล้วเหน็บเหน็บขาโอเคได้ทางสบายละ อืม แล้วก็ตรงโน้นได้กล้ามดึงดึงให้ตึงเลย ดึงให้ตึงแล้วก็มาพัดรวบตรงนี้ใช้ได้เลยนะ เด็ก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 ขยับ คนไม่ได้อุ้ยตกใจตกใจ ดึงให้แน่นเลย ขยับอีกอ่ะแล้วตรง แล้วดังหน้าเรา
ปล่อยไปกันทุกคนนะ ได้แล้วนะ
นี่ก็คือการกู้ไอ้โง่อีกจุดนะครับ
โอ้ไม่มีขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเป็นอะไรไหม ตายอย่างเดียว
นี่คือปูไข่นะครับ เป็นไข่นอกกระดองแล้ว มันพร้อมจะวางไข่นะครับ ซึ่งเราจับได้นะในบ่อเรา แต่พอดีมันจะวางไข่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำในบ่อเรามันตื้นเกินไปและความเค็มไม่ได้ เลยต้องจับมาปล่อยที่ป่าชายเลนนะครับ เพื่อให้ไปวางไข่ในทะเลต่อไป และขยายพันธุ์นะครับ มีลูกมีหลานต่อไปนะครับ ไปกันเลย ไปเลย
เราไม่เอาเราเราคัดปลาไซส์เดี๋ยวก็จับปลาเล็กตัว ของเราธรรมชาติ ครับ ให้ปลาหมอเจ้ไปกินด้วยเหยื่อปูด้วย แล้วก็ถ่าย
เราก็ต้องปล่อยลูกปูด้วยนะครับ เพื่อเป็นวัฏจักรต่อไป
ปูก่อนผมจะปล่อยปู เอาเลยปล่อยปล่อยเลย เฮ้ยเอามา ไปเลย ไปเลย
ต้องขอบคุณป๋าเถิงที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการจับปูในครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งป๋าเถิงเป็นเจ้าของเพจปูดองโปงโปงนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของบ่อปูที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ถ้าใครสนใจศึกษาเรื่องการจับปูนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็ติดต่อผ่านเพจปูดองโปงโปงที่ผมจะลงไว้ให้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณป๋าเถิงอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ช่อง Bank Society พามาจับปูดำกันนะครับ นี่ นะครับปูดำก็จะมีทั้งปูไข่ปูก้าปูเนื้อนะครับ นี่นะครับ ก็เนี่ยปูเนี่ยได้ได้มาประมาณ สี่ห้า โลนะครับส่วนที่ได้เพิ่มเติมมาก็คือหมอเทศนะครับ จากการติดของในตัวที่เราวางรอบไว้ครับเป็นโง่ตอนนี้ช่อง Bank Society อี พี จับปูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันจนจบนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ